ตอนนี้ห้าโมงนะครับ ตีปลาได้ เก้าตัวกระสูบนะครับ มีใหญ่ๆอีกสองตัวนะครับแบบใหญ่เลยเกือบโล จะไปลงหน้าดินนะครับ อันนี้คือเหยื่อนะครับ ยังเหลือโอ้โห นู่นครับ ไม้ที่จะลงครับ อ่ายังไงก็ติดตามครับ วันนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ ไปเร็วก็ไม่ได้ครับกลัวปลาตาย ถนอมที่สุดก็คือปลานะครับเหยื่อ ลงหน้าดินนะครับ คันเมกะแคสสิบฟุตนะครับโอ้โหวัดสุดๆครับ ครับลงเบ็ดแล้วกับบ่ายโมงครับ เจ็ดคันครับได้เหยื่อมาเก่าโตครับ ขยับมาจากเกาะที่ควายอยู่นะครับ ขยับเข้ามาครับ เอาเรือเข้ามาจอดข้างในนี่ครับ สงบสงเงียบ <laughs> เงียบสงัดดีครับเพราะว่า ไม่มีคนมากวนครับ อยู่หันยังมีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ครับ เข้ามาสปินเวย์แล้วก็ขี่รถเข้ามาครับ มานี่คือแล้วละครับ ถ้าพ่น้ำแห้งแถวนี้ครับ อ้าวคอยส่งผลงานครับ จะเป็นยังไง ตอนนี้คือล่อครับ ล่อปลากินเหยื่อครับ เอาเหยื่อลงหมดแล้วครับ เจ็ดคัน ขาดครับ สายห้าสิบปอนด์ขาดครับ โอ้ โอ้ อะไรวะ โอ้ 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 โอ้ยคายครับ อุ้ย คือเป็ดป่ะ ใหญ่นี่ ตัวเป็นโลครับกัด ขาวัดสายฟู่ครับโอ้ย ไม่มือเลย ตัวที่สามโอ้โหใหญ่มากครับปลาสูบตัวนี้ ดูดิครับ ปลาตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ กัดถึงหัวเลย ดูดิครับปลาเป็นโลครับ โอ้ยแห้วอีกแล้ว